ไปอยู่นี่ โอเค อ่ะ โอเคไหมเห็นแชทเห็นอะไร เห็น เห็นโอเค มา ลองดูลองดู โอ้ โอ้ เองก่อน กระจก ในนี้มีคนปั่นๆไหมโอ้แน่นอนแน่นอนมีแน่ๆมีแน่นอนแน่นอนเลย โอ้โหนี่อวตารกู รอบหน้ารอบหน้าถ้าเกิดจะไลฟ์อย่างนี้ต้องไอ้นี่ละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมาอย่างนี้ได้วะ อยากลอง test ไหมว่าเขาดิน เออ <laughs> เออ โอ้เขาใช้วีเอ้ย มึงทำอะไรอ่ะเพื่อนเดี๋ยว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 มึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกูก่อนอันนี้คือกูไม่เข้าใจมึงทำอะไร เฮ้ยอ่า เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำเออไม่เป็นไร เฮ้ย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  อันนี้คืออะไร คืออ๋อ อันนี้คือน่าจะคอมกูแล้วล่ะอันนี้น่าจะคอมกูแล้วล่ะ น่าจะคอมกูแล้วคอมกูน่าจะรับไม่ไหว โหแม่งกระพริบเป็นไฟเทคเลยเหี้ย อ่า อ๋อให้ด้วยโอ้ โอ้ thank you thank you เฮ้ยไอ้เชี่ยสวย เฮ้ยเปิดโลกมากไม่เคยเล่น vr chat พวกพวกมึงจะเอาพวกทำอะไรก่อน อะไรอ่ะ อืมฟิลเตอร์มั่วเลยมั่วเลย
あこれとは。
โอ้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 อย่ากระตุกไอ้หนุ่มอย่ากระตุก เสียงกระตุกมากเมื่อกี้กูได้ยิน โอ้ยแหลกอีกแล้ว ฮะ โอ้ เอาอีก มึงจะชี้กันดิเฮ้ย โอ้ เฮ้ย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  What โอ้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  Help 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 เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหเฮีย เฮ้ยมึงดูมึงดูโมเดลดิ
Oh shit, open it! Open it! Open it!
เออ
I wanna
เออ โอเคคืนนี้กูนอนฝันร้ายอีกแล้ว อันนี้คือพอมีใครบอกกูได้ไหมว่ามันทำอะไร
元
ตกใจ
気ですね。
อ๋อ ตัวเล็กน่ารักจังเลย เอ้ยอะไรวะเนี่ยแต่ละคน ไอ้นี่อะไรเนี่ยกูขอถามก่อนไอ้นี่อะไรเนี่ย มันถือไม้ขี้วิ่งไปวิ่งมามันคืออะไร
そう。
Absolute
<laughs>
มันเป็น Absolute เว้ย
銀山。お、
โอ้โหพวกมึงนี่ชอบเล่นพิเรนกันใช่ไหมเนี่ย คือยังไงมึงอยู่สุขอยู่นิ่งไม่ได้ เชี่ย ตัวตัวตัวอะไรวะเฮ้ยยืนเฉยๆก่อนดิเฮ้ยเทมปุระ เฮ้ยเทมเป็นเทมปุ เอ่อ โทษนะเพื่อน ที่นี่รู้สึกเหมือนมีธีมซองบูอาไคยังไงไม่รู้เลยว่ะ มันมีไหมแบบ <laughs> ระวังนะ เอฟ บี ไอ Open Up นะมึง ระวังนะ โอ้ย โอ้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  What are you doing อ๋อน่าจะ น่าจะไม่ได้ปรับ เสียงได้เลย
I'm good.
Good
えん
อีเคไน
いけない。
ให้ให้อีเคไน โอ้โอ้ เอฟ บี ไอ ถามหาไม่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  no way no way no way ปิดได้ไหมปิดได้ไหม กูฟังแล้วเกี่ยงลิขสิทธิ์มากเลย ปิด เออ โอ้เขาเขาอยู่นี่ด้วยความเงียบสงบกันวะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ คือความเงียบสงบมันไม่มีจริงบนโลก ไอ ไออะไรวะ ไออะไรอ่ะ ไอ ดูดูปากกาไอ้เหี้ยไม่คิดไม่ดูปากกา What โอ้ โอ้ อะโอ้เอเอเรียน เอเรียน
No, area no. No, no, no.
What?
No.
Really?
No. No.
You have a full arm and have a tail?
I'm predator.
What? โอ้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  เฮ้ยสวยว่ะแป๊บนึง แป๊บนึงเฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ย
パソコンで入力するのどうやるの？
โซโรเซคาอิวะโฮโตวะคือเลยแกโวททีวะ
パソコンでチャットするの。
เออเออเดี๋ยวจบไลฟ์ทางนี้แล้วกันโอเค อ่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราไปเจอกันคลิปหน้า